อนันตพันธ์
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 ความเป็นอนันตภัณฑ์คือความซื่อสัตย์ยุติธรรม ความจริงใจที่มีให้เขาค้าขายกันแบบพี่แบบน้อง
บริษัทคูโบต้าอนันตภัณฑ์นครราชสีมาจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2530 โดยใช้ชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดห้วยแถลงอนันตภัณฑ์ โดยได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัด ให้เป็นผู้แทนจำหน่าย เครื่องยนต์คูโบต้ารถไถนาเดินตาม และยังจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรทุกชนิด ด้วยการค้าขายที่ซื่อสัตย์และมีคุณธรรม ทำให้ลูกค้าเกษตรกรไว้วางใจอนันตภัณฑ์ ทั้งเรื่องสินค้าและการบริการที่เน้นความจริงใจและเป็นกันเอง ทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้น โดยมียอดขายสูงสุด 2,000 คันต่อปี ปี 2547 ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ให้เป็นตัวแทนจำหน่าย รถแทรกเตอร์ รถเกี่ยวข้าว รถดำนา รถขุด และรถมือสอง พร้อมทั้งอะไหล่และศูนย์บริการครบวงจร ปัจจุบันมีสาขาทั้งสิ้น 7 สาขา ได้แก่ สาขาห้วยแถลง สาขาประทาย สาขาโชคชัย สาขาเสิงสาง สาขาวังน้ำเขียว สาขาพิมาย และบริษัทกำลังดำเนินการก่อสร้าง สาขาที่ 7 สาขาลำทะเมนชัย
ทุกคนที่เป็นลูกค้าเราเราก็ต้องดูแลเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน คือเน้นการบริการหลังการขายให้ดีที่สุด บริการตั้งแต่ซื้อรถใหม่ออกไป เราก็ตามไปบริการ 152 ตรวจเช็ครถใหม่ 152 หมายถึงว่าเดือนที่ 1 เดือนที่ 5 แล้วก็เดือนที่ 12 เราก็จะออกไปดูแลรถใหม่ตลอดเวลา รวมไปถึงรถเก่าด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบริการเรื่องช่างเรื่องอะไร ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อความพึงพอใจของลูกค้า
โดยมีนโยบายคุณภาพ คือ มุ่งมั่นและปรับปรุง การให้บริการ ซ่อมบำรุง และอะไหล่แทรกเตอร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความพึงพอใจต่อลูกค้าสูงสุด จนได้รับรางวัลคุณภาพมากมาย อาทิ รางวัลผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมระดับไดมอนด์ปี 2547 ถึงปี 2550 รางวัลผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมระดับซุปเปอร์ไดมอนด์ปี 2550 ถึงปี 2551 รางวัลผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยม 2 ปีซ้อน ปี 2556 และปี 2557 รางวัลศูนย์บริการมาตรฐานระดับ 5 ดาว 3 ปีซ้อน ปี 2555 ปี 2556 และปี 2557 รางวัลระบบการบริหารงานบุคคลยอดเยี่ยม ปี 2556 รางวัลธรรมาภิบาลในงานบริการดีเด่นปี 2557 รางวัลช่างเหรียญทองปี 2557 รางวัลนักขายเหรียญทองปี 2557 เรามุ่งมั่นที่จะเป็นหนึ่งในด้านบริการ บริษัทมีการวางแผนและประเมินผล การบริการและความพึงพอใจของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง โดยพัฒนาทั้งด้านบุคลากรและเครื่องมือ ให้บริการหลังการขายที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุด โดยช่างผู้ชำนาญการ ซึ่งผ่านการฝึกอบรม และได้รับการรับรองจากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ให้บริการตรวจเช็คและซ่อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ทีมช่างบริการนอกสถานที่ออกให้บริการลูกค้าถึงบ้าน หรือพื้นที่การใช้งานของลูกค้า บริการดูแลรักษารถที่หมดระยะรับประกัน นอกจากนี้อนันตภัณฑ์ยังมีศูนย์จำหน่ายอะไหล่แท้ของคูโบต้าทุกชนิด พร้อมให้คำปรึกษาจากพนักงานผู้เชี่ยวชาญด้านอะไหล่ เพื่อรองรับความสะดวกสบายของลูกค้าอย่างครบวงจร จึงได้จัดตั้งบริษัททรัพย์บริบูรณ์ลิสซิ่งจำกัด เพื่อให้บริการด้านสินเชื่อแก่เกษตรกรในปี 2555 และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอนันตภัณฑ์ คือการได้รับการแต่งตั้งจากบริษัททาทามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถทาทา พร้อมทั้งอะไหล่และบริการในปี 2556
ที่เรามาทำทาทาเนี่ยเราจะเปลี่ยนรถอีแตนให้เป็นทาทารถอีแตนทะเบียนก็ขับไปไหนก็โดนตำรวจจับแล้วก็ขับเข้าในเมืองอะไรก็ไม่ได้ขับได้แต่ขนส่งพืชผลทางการเกษตรแต่ทาทาคือตอบโจทย์เกษตรกรจริงๆคือขับไปบรรทุกพืชไร่บรรทุกข้าวบรรทุกอะไรบรรทุกได้อยู่ในหมู่บ้านได้แถมยังขับมาในเมืองมาซื้อของในเมืองได้หมดคือซื้อคันเดียวจบเหมาะกับลูกค้าเกษตรกรอย่างเราเพราะมันเป็นรถกระบะเพื่อการบรรทุกจริงๆ
บริษัทอนันตภัณฑ์ออโต้โมบิลจำกัด ปัจจุบันมี 2 สาขา ได้แก่ สาขาเมืองนครราชสีมา และสาขาโชคชัย เน้นจำหน่ายรถกระบะบรรทุกเพื่อการพาณิชย์ และเพื่อขนส่งผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้รถยนต์ทาทายังมีระบบ CNG แท้จากโรงงานเพียงรายเดียวในตลาดรถยนต์ พร้อมทั้งมีศูนย์บริการและอะไหล่ครบวงจร เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าในด้านการบริการหลังการขาย สามารถมั่นใจด้วยรางวัลคุณภาพมากมาย รางวัลผู้แทนจำหน่ายรายใหม่ที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันทักษะช่างบริการ นอกจากการขายและการบริการแล้ว บริษัทได้มุ่งเน้นการทำกิจกรรมคืนกำไรสู่สังคม เพื่อหวังให้พี่น้องกินดีอยู่ดี โดยได้ดำเนินการโครงการต่างๆ มากมาย โครงการอนันตภัณฑ์ปันรักสู่น้อง โครงการอนันตภัณฑ์ทำนาเลี้ยงน้อง กิจกรรมช่วยเหลือสังคม ช่วยภัยน้ำท่วม ช่วยภัยแล้ง ให้ความรู้กับเกษตรกรในการทำเกษตร เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต โครงการ KBS สัญจร ร่วมกับโรงงานน้ำตาลคอนบุรี
การที่ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้ากับอนันตภัณฑ์เป็นการจุดเริ่มต้นที่เราจะมาสานสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวเดียวกัน
ลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าคือพระเจ้า แต่ผมว่าเขาคือครอบครัว ถ้าเราไปที่ไหนแล้วเขาบริการเราไม่ดี เรารู้สึกเสียใจ เสียอารมณ์ แต่ถ้าเขามาหาเราแล้วเนี่ย แล้วเรามาตอบโจทย์ตรงนี้ให้มันดีที่สุด
เพราะฉะนั้นถ้าซื้อสินค้าอนันตภัณฑ์ไปเนี่ยคุณลูกค้าให้เชื่อมั่นได้เลยว่าซื้อปุ๊บนั่นคือแค่การเริ่มต้นที่เราจะพิสูจน์ให้ลูกค้าเห็นว่าเราเต็มใจที่จะบริการกับคุณจริงๆ
ลูกค้านี่สำคัญที่สุด เปิดใจกับลูกค้า แล้วคิดไว้เสมอว่าอย่าไปโกงเขา อย่าไปอยุติธรรมกับเขา เขาคือผู้มีพระคุณ
อนันตภัณฑ์บริการด้วยมาตรฐาน ISO และมีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการบริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เติบโตอย่างแข็งแกร่ง เพราะเราดูแลกันและกัน